เอาละครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคย แล้ววันนี้นะครับเราก็กลับมาอีกครั้งกับการเปิดกาชานะครับกับโกคูเหงือกของเรานั่นเองนะครับเป็นตัวละครที่รอคอยมานานแสนนานนะครับหลังจากที่ผมข้ามตู้ Android สิบสาม ไปนะเพื่อที่เก็บสะสมพลังทั้งหมดในการมาเปิดตู้โกคูเหงือกนะครับดูเพชรซะก่อนนะครับสามร้อยเม็ดหก multi ไม่ใช่เล่นๆนะครับแล้วตู้นี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตู้ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าตู้นี้เนี่ยมันเป็นตู้ที่พูดได้เต็มปากเลยว่า rate มันดีนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า เอ เอส อาร์ Summon นะครับ rate มันคูณสองหมายความว่าคุณมีสิทธิ์ได้ เอ เอส อาร์ เป็นจำนวนสองเท่าของปกติจากปกติได้หนึ่งตอนนี้ก็จะได้สอง <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับผมหลักการง่ายๆนะครับแล้วก็ตู้นี้ครับตัวเดียวที่เราเล็งไว้เลยนะครับก็คือโกคูเหงือกนั่นเองนะครับแต่ว่าตู้นี้ก็มี แอล อาร์ ครบทุกตัวอยู่ในตู้นะเพียงแต่ว่ามันเป็นเหรียญสีฟ้านะครับซึ่งเหรียญสีฟ้าเนี่ยมันไม่สามารถเอาไปใช้แลก แอล อาร์ ได้มันต้องเหรียญสีทองเท่านั้นถูกไหมแต่เหรียญสีฟ้าก็ยังมีความดีงามของมันอยู่นะคือเอาไปแลกตัวซับสีได้นะครับอย่าเอาไปแลกปูเลยนะเอาไปแลกตัวซับสีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีตู้ตัวสีมานะครับผมตัวซับสีคืออะไรตัวซับสีก็คือตัวที่มันเอาไว้ support ตัวสีนั้นล้วนๆบวก Attack Defense สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้มันสามารถ Dokkan Awaken ได้แล้วด้วยนะครับในไม่ช้าเนี่ยเดี๋ยวก็มาแล้วแต่ กระนั้นกระไรก็ตามนะครับดูตัว feature แล้วก่อนนะ <laughs> แล้วก็ตัวที่อยู่ข้างตู้นะครับอุดมไปด้วยแบบขยะอย่างอุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับไอตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่น่าจะดูดีที่สุดนะแต่ว่าคือถ้าคนเปิดกาชามา ผมว่าก็นะหลายคนก็น่าจะลุงไปแล้วอันนี้ก็โอเคดีนะครับผมยังไม่มีด้วยนะส่วนเบจิต้าก็แน่นอนนะครับตัวนี้ดีอยู่แล้วนะครับความจริงมันก็โอเคนะสำหรับคนที่เล่นใหม่ผมว่าไม่เลวร้ายเลยนะยกเว้นเนี่ยอย่างเงี้ยหน้าตาเลวร้ายและการ์ด <laughs> เลวร้ายมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะเอออันนี้ก็ดีนะเอาจริงๆเออพิกโกโลนี่ก็โอเคนะตีหมู่ไอ้นี่ก็ อี ซี เอ ไปแล้ว เออนอกนั้นก็ไม่พูดถึงดีกว่านะ ก็คือตัว เอส อาร์ ธรรมดานะผมแล้วก็อ่าจริงมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นนะเอามาดูพลังของพี่โกเหงือกแล้วกันครับทำไมถึงอยากได้กันนักกันหนานะเพราะว่ามันเป็นตัว nuke ที่ดีนะครับเป็น lead ซูเปอร์ไซยันคีบวกสี่ เอช พี Attack Defense บวก หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เป็นตัวที่อ่ายิงไม้ตายใหญ่ง่ายนะ Attack Defense ตั้งต้นมาเสร็จแล้วก็เปลี่ยนลูกแก้วเป็นสีรุ้งเสร็จแล้วก็จะได้โบนัสต่อลูกแก้วสีรุ้งอ่าเป็นคีบวกสองแล้วก็จะได้ Attack Defense เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อลูกแล้วถ้าเกิดว่ามีเพื่อนเป็นอ่า อะไรนะซูเปอร์ไซยันอ่า cat ซูเปอร์ไซยันนะครับก็จะได้บวกอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Defense เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะต้องอยู่ใน turn เดียวกันด้วยนะที่จะบวกกับชาวบ้านเขาถ้าไม้ตายเล็กก็เป็นเพิ่มพลังอ่าป้องกันอย่างสูงนะเออก็จะได้ถึกขึ้นส่วนถ้าไม้ตายใหญ่ก็ lower attack defense ศัตรูแล้วก็ seal super attack ซึ่ง ดีนะครับเอาจริงมันเก่งและมันแรงมากเลยนะครับตัวนี้นะเป็นหนึ่งตัวละครสำคัญที่เป็น key ในการผ่านด่านหลายด่านนะและแน่นอนว่าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าเหงือกนั่นเองนะครับผมเหงือกได้ชัดเจนมากนะครับตอนแบบตบชนะศัตรูได้แล้วมันจะโชว์เหงือกให้เราดูนะซึ่งเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆนะครับตอนนี้เรามีอยู่สามร้อย Dragon Stone กับ rate Double เอ เอส อาร์ นะครับแน่นอนว่า ระหว่างที่เราก็จะ อ่าโมเมนต์ไปก่อนหน้านี้เราควรจะไปเปิดตู้เฟรนก่อนนะเออแต่เอาจริงๆก็ไม่เป็นไรนะอ่ะมา ก็ จังหวะนี้เราไม่ได้เปิดกาชาของ Android สิบสาม มาก่อนหน้านี้สภาพเราเป็นยังไงวะนึกไม่ค่อยออก เปิดตู้อะไรไปวะก่อนหน้านี้ตู้ แอล อาร์ อะไรทุกอย่างวะเหมือนไม่ได้เปิดตู้ธรรมดาอ๋อตู้บาดักไงบาดักสุดท้ายผมก็ได้บาดักอยู่ดี อืมเพชรครบแล้วก็ได้บาดักอยู่ดีเออเปิดไปแต่ไม่ได้ลาดิชนะเสียดายลาดิชแม่งโคตรเก่งเลย เบต้ามาสิบแปดผมว่ามันมันช่วงจังหวะเวลาดีๆมั้งละ หรือว่าไม่ดีเดี๋ยวก็ย้ายไปเปิดแม่งเลยผมจะเปิดตู้เฟนหาอะไรเยอะแยะวะเนี่ยทีหลังไปเปิดตู้เฟนก่อนแล้วมาเปิดคลิปดีไหมเออไม่ต้องมานั่งบ่นก็ดีแล้วคลิปมันจะได้มีเวลายืดยาวมากขึ้นนะครับจะได้ถึงสิบนาทีอะไรประมาณนี้นะเออโอ้โหเกลือชิบหาย อ่าอีกรอบ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยว skip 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 มา แต่เพิ่งจะสังเกตเห็นนะเราใช้หน้าจอ live stream อยู่นะใครแบบมาดูทีหลังก็ไม่ต้องตกใจนะไม่ต้องสนใจอะไรมากนะเอาเป็นว่ามันก็คือ เอ่อเปิดกาชาแหละเพียงแต่ตูลืมเปลี่ยน interface ให้มันดีเอามา multi แรกโอ้โหสิบเอ้ยอ้าว multi แรก แอล อาร์ เลยครับผมโอ้โหเบจิโต้บลู แอล อาร์ แต่ multi แรกเลยโอ้โห ผลจากการเปิดตู้เฟรนขัดดวงสูตรของเบรนนะครับผมโอ้โหเราก็ได้ multi แรกมาเลยเหรอเฮ้ย เฮ้ย multi แรกเหงือกเลยเปล่าเหงือกเหงือกเปล่าถ้าไม่ใช่เหงือกแม่งไม่ก็คือไม่ได้หาอะไรเลยนะครับแล้วเมื่อกี้นี้ก็เป็นตัว feature ด้วย แล้วก็หานี่โอ้โหดู rate เอ เอส อาร์ นะครับผมพุ่งทะยานทะลุทะลวงฟ้ามากเลยนะครับแต่ถ้าไม่ได้พี่เหงือกก็แค่นั้นพี่เหงือกพี่เหงือกต้องเหงือกจังหวะนี้ต้องเหงือกเหงือกมันจะได้ปิดคลิปเลยโอ้โห แอล อาร์ เซลแม่งเอ้ย โอ้ ไอ้ไม่อ้อ เฮ้ย บ้านะ ไอ้ดู เอ อาร์ ที่ได้ครับผมมีโทละนะครับเออก็โอเคหน่อยขยะ นะเออเออโอ้ อ่าก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ multi แรกนะครับผมว่าแม่งเอ้ยได้ตัวดีแล้วมันจะไปได้เหงือกได้ยังไงวะ เวรกรรมเอ้ย โคตรเซ็งเลยนะฮะโอ้โหแล้ว multi นี้นี่ไม่รอดอะ ดูจากทรงก็ต้องมีค่ามีกลูมีเกลืออะไรบ้างนะเออ แหม่ เอ้ยอ้าวโอ้โห anniversary ว่ะจะการันตี god นะครับผมก็จะเห็นแอนิเมชันแบบ เอ เอส อาร์ หลุดมากระจงกระจายอะไรอย่างงี้เต็มไปหมดนะ เออโอ้โหแม่งเอ้ย นี่ก็ feature โอ้โหนี่ เอ เอส อาร์ เพียบเลยนะเพียบเลย แต่ทำให้ได้พี่เหงือกแล้วได้ ตัวเมื่อกี้นี่แม่งก็เท่านั้นนะแม่งเอ้ยเซล ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยหมดสามทางแล้วอีกตัวหนึ่งลุงใช้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะเอาจริงๆสุดท้ายแล้วเราเคยผมเคยเปิดพยายามล่ามันแทบตายนะแต่ จริงๆแล้ว ตัว แอล อาร์ ตัวที่เอาไปใช้ในการเล่นศึกชิงที่ดีที่สุดยังไงก็คือโบลี่สีแดงอยู่ดีนะครับ King of ศึกชิงเจ้านะครับ โอ้แม่งเอ้ยเกลือแดก เซ็งว่ะ มีแววนะครับมีได้ แอล อาร์ ไวขนาดนี้นะครับ โกเหงือกโอ้ย จำบ้านเขาเปิดได้จำไว้นะในกลุ่มไลน์นะผมแม่งเปิดกันได้เยอะแยะนะครับถ้าเกิดผมเปิดไม่ได้นะพวกแกกลุ่มไลน์นี่แหละครับจะเป็นตัวอุ้ยสิบแปดกับคูริลินแต่ว่ามันก็เท่านั้นแหละ เออมันก็ฟีเจอร์เยอะแยะล้นหน้าจออยู่แล้ว ในกลุ่มไลน์เนี่ยเปิดกันได้เยอะแยะมากนะครับผม เออเปิดกันไปหมดแล้วนะครับหมดตู้แล้วไม่เหลือให้ผมแล้วใช่ไหมโอ้โหโกก๊อตโคตรกาก เออ โอ้โหมาอีกสองก๊อตอย่างกาก double กากอือแล้วมึงโกคูอะไรกันนักกันหนา เออ นี่ใช่ไหมมีแค่นี้ใช่ไหม โอ้โหเวจิต้ารถถังแม่งเอ้ยแต่ละ multi โคตรเกลือ โคตรเค็ม แอล อาร์ วะ แอล อาร์ อยู่ไหนวะก็ไปเปิดตู้เฟนได้ไหมเราไปขายตัวก่อนเออตัวเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวจะขายตัวละครทิ้งออกก่อน มิติโลเซอยู่ไหนโอ้โหวิสแม่งเอ้ยวิสมึงมาอะไรตรงนี้อย่ามาวิสตรงนี้ได้ไหมอย่ามาย้อนเวลานี้นะอันนี้ไม่ย้อนเวลานะ เอ้ยโอ้โหลองเข้าไปทำไมห้า เอาเข้าไป เอาเข้าไป แม่งเอ้ย โคตรเซ็งเอามา แอล อาร์ มาแล้วจังหวะนี้ กลับไปกลับไป จะไปเอาตู้นู้นต่อ วันนี้ อ่ะ กลับมาพี่เหงือกพี่เหงือกต้องมาแล้วจังหวะนี้ขอพี่เหงือกโอ้โหมิติโลเซก็ไม่มีเซนโอก็ไม่มาคูริลินมากับจอมันบูอีกแล้วมึงเป็นเฮียอะไรจอมันบูจอมันบู บ้าปะเนี่ย อ้าวแบตจะหมดอีกโอ้โหวิบากกรรมหมาก็จะกัดหน้าจอก็ลืมเปลี่ยนนี่คือความลำบากของการเป็น <laughs> สตรีมเมอร์นะครับผมที่ต้องมาอัดเกมตอนเช้าแล้วผมรู้สึกว่าหน้าจอแม่งกระตุกกระตุกด้วยว่ะเหมือนแรมหมดเลยประมาณนี้โอ้โหบาดสัตว์จิบหายแล้วเลยแค่สอง multi เท่านั้น ขอ แอล อาร์ สักตัวไม่ดีเหรอวะ multi จะได้ แอล อาร์ แค่ตัวเดียวกับตู้ double lane นี่นะโอ้โหมันจอมฟันบูกับไอ้คุริลินมึงเป็นเหี้ยมึงเป็นไอ้ โถ่เอ้ยแล้วนี่ก็กวนจังเลยกวนจังเลยกวนจังเลยเฮ้ยกวนจังเลยกวนจังเลย double อ้าวกระจกแตกสองรอบมันต้องได้ แอล อาร์ หนึ่งตัวถูกไหมล่ะในตู้แบบนี้เพราะมันไม่มีนี่นั่นไงแล้วก็ได้โกเหือกแล้วไอ้สัส เงือกแก๊ปเอาเฮียแก๊ปไม่ทันเออเงือก แก๊ปทันไหมวะเอาไม่ทันทั้งแม่งในสุดก็ได้โกเหงือกแล้วนะผม yes แค่นั้นแหละอีเวนเหลือเพชรให้ตัวหน่อยแล้วกูวุ่นวายเหลือเกินวันนี้ฮะเป็นอะไรกันนักกันหนาเอาแล้วได้โอชินุสด้วยโหตัวนี้ยังไม่เคยได้ ก็นั่นแหละครับผมมันก็จะยากหน่อยนะแต่สุดท้ายมันก็ได้สักทีนะครับกับไอ้จอมมันบูกับคูริลินและความวุ่นวายนะครับบอกเลยว่าจะอัดในเมื่อวานแล้วนะแต่ว่า โอ้ย โควิดไปในกูเอ่อจะอัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าไม่ว่างนะครับผมแล้วก็กลับมาถึงบ้านก็ดึกแล้วนะครับเสร็จแล้วก็นอนพักผ่อนเต็มที่อย่างดีครับตื่นมาตอนเช้านี้ก็มานั่งอัดคลิปทันทีนะฮะแล้วก็เต็มไปด้วยความทุลักทุเลเต็มไปหมดนะครับ เอ ส อาร์ อะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย นั่นแหละครับผมในที่สุดพี่เหงือกก็มาสักทีนะครับแม่งเอ้ยหมดไปตั้งห้า multi สองร้อยห้าสิบเมตรแต่ก็ดีกว่าไม่มานะ ก็อย่างที่เห็นนะครับผมตู้นี้มันก็ค่อนข้างที่จะได้ แอล อาร์ ไม่ยากแต่ไม่ได้พูดถึงเหงือกนี่มันได้ง่ายหรืออะไรประมาณนี้เลยนะนี่คือโชคดีนะโชคดีที่ยังได้เหงือกในสองร้อยห้าสิบเมตรแต่ ถึงอย่างไรก็ตามนะครับตู้นี้ผมก็แนะนำเชียร์ให้เปิดอยู่ดีถ้าคุณอยากหา แอล อาร์ ถ้าเกิดคุณเป็นผู้เล่นใหม่ยิ่งต้องเปิดเลยนะผมว่าถ้าคุณเล่นเกมนี้มาสามเดือน หกเดือนก็ตามนะครับผมว่าหลายตัวในตู้นี้ยังมีตัวที่มีประโยชน์อยู่แล้วก็ได้ เอส อาร์ คูณสองด้วยแถมโกคูเหงือกก็เป็นตัวละครที่ดีมากๆอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่จะพลาดไม่ได้เลยนะเป็นตัว แอล อาร์ ที่ดีแล้วก็เท่มากๆแถมมีเหงือกที่สวยงามอีกด้วยนะครับผมเพราะนั้นควรจะเปิดนะครับผมอย่างน้อยสัก สามสี่ multi ไปเลยนะครับผมเปิดให้แม่งทะลุโลกไปเลยก็ได้นะเพราะว่า rate มันดีนะครับผม rate มันดีจริงๆก็ประมาณนี้นะสำหรับการเปิดกาชาโกคูเหงือกนะฮะในที่สุดก็ได้โกเหงือกแล้วแหมน้ำลายไหลย้อยเลย แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นกันนะครับแม้ว่าหลายคนจะเปิดไปแล้วพวกแกในกลุ่มไลน์ก็รอดตัวกันไปนะเพราะว่าในที่สุดกูก็ได้โกเหงือกแล้ว <laughs> นึกยังไม่หมดตู้เว้ยตอนแรกนึกว่าหมดตู้ไปแล้วยังไม่หมดตู้ก็ประมาณนี้นะครับผมไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมไม่ได้ทำคลิปนานนะครับผมก็ไม่รู้จะพูดเลยแล้วลืมไปหมดแล้วนะไว้เจอกันใหม่ แค่นี้แล้วกัน see you again bye.